ส่วนประเด็นที่ร้อนแรงทางโซเชียลอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ปรากฏว่ามีแท็กซี่เขาไปรอรับผู้โดยสารและเขาเป็น แกร็บ แท็กซี่
ค่ะ
ไม่ใช่ Uber นะฮะเป็นกรณีการ แกร็บ แท็กซี่ก็คือ
เรียกผ่านแอปพลิเคชัน
เป็นแท็กซี่ปกติถูกต้องตามกฎหมายเพียงแต่ว่าใช้แอปพลิเคชันในการนัดหมายไปรับตามจุดต่างๆแล้วก็ปรากฏว่ามีทหารขึ้นมาบนรถ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเข้าใจกันว่าทหารไปจับ
อืม
แกร็บ แท็กซี่โดยเข้าใจผิดว่าเป็น Uber
อืม
แต่ทหารเขายืนยันแล้วว่าจริงๆคือที่ไปจับวันนั้นเพราะไปจอดรถในที่ห้ามจอด
อืม
แล้วก็วันนี้ได้มีการนัดหมายทั้งสองฝ่ายมาพบปะ
ค่ะ
ทำความเข้าใจกันแล้วนะครับ นี่ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานนี้นะฮะ
รู้ครับรู้คือว่านายผมพี่ฟังผมก่อนดิคือว่านายผมให้คำสั่งมานายใหญ่
คุณ
ถ้าพี่จะพูดพี่ไปคุยกับนายก
ไม่ใช่นี่เดี๋ยวก่อนผมอยากจะถามว่าคุณจับผมข้อหาอะไร
เออจะค่อยผมผมไม่คุยพี่ค่อยไปคุยกับขนส่งกับตำรวจผมไม่คุย พี่ค่อยไปคุยกับเขาผมไม่คุย เขาเดินไปห้าคันแล้วอย่างนี้แหละผมไม่คุย
ผมอยากจะผมอยากถามว่าคุณจับผมข้อหาอะไรผมถามแค่นี้
เออนั่นแหละว่าเขาไม่ให้จอดพี่จอดพี่ก็ผิดแล้ว
ผมไม่ได้ผมโทรเขาบอกว่านัดกันแล้วนัดกันว่าหากันไม่เจอมันเคลื่อนกัน
ครับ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  ครับ
ผมไม่ได้มาจอดรอคือนัดระหว่างเนี่ยผมก็ยังคุยโทรศัพท์อยู่
นี่นี่พี่ นี่นี่ ครับผมผมไม่รู้จอดที่นี่ตรงเนี้ยว่าคอยรอตำรวจเนี่ยตรงเนี้ย
ผมถึงได้ถามว่าถ้าผมไม่ผิดเนี่ยคุณรับผิดชอบอะไร
จะให้ผมรับผิดชอบเนี่ยผมทำตามหน้าที่คอยไปดูครับ
ก็คุณมันไม่รู้จริงเนี่ยผมรับกฎหมายเขาก็รองรับ
จอดครับพี่ลงให้ผมไม่คุยแล้ว
อืม
รอเขาอย่างเดียว
อ่านี่นะฮะฟังจากพี่แท็กซี่เนี่ยพี่แท็กซี่เข้าใจว่ามาจับเพราะเป็น แกร็บ แท็กซี่ แต่ทางทหารเขาบอกแล้วคุณจอดในที่ห้ามจอด
ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่เข้าใจไม่ตรงกันเมื่อวานนี้
คุณใจเย็นๆคุณค่อยๆตั้งสติ
อืม
แต่ว่าล่าสุดวันนี้นะครับทางผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสองรักษาพระองค์
รู้ครับ รู้คือว่านายผมพี่ฟังผมก่อนดิ คือว่านายผมให้คำสั่งมานายใหญ่
พันโทกฤษณพล โพชดาโพชนดานะฮะท่านก็นัดหมายทั้งสองฝ่ายทั้งทหารลูกน้องท่าน
ค่ะ
ที่ปฏิบัติหน้าที่และได้ยินเสียงเมื่อวานนี้อยู่ในรถ
อืม
กับพี่คนขับแท็กซี่นัดหมายมาพูดคุยกันนะครับพี่คนขับแท็กซี่คือคุณยุทธนาพิสาภาคส่วนทหารคือพลทหารอนุชิตดาหลวงมาศมาพบปะพูดคุยกัน และท่านก็ยืนยันว่าที่จับเมื่อวานเนี่ยเพราะไปจอดในที่ห้ามจอด เนื่องจากว่าแท็กซี่เขามีการนัดหมายทาง แกร็บ แท็กซี่กับผู้โดยสารแต่ผู้โดยสารเนี่ยไม่ได้มาตามเวลา
ค่ะ
แท็กซี่เขาก็เลยขับเลยจากจุดที่จอดได้ไป
อืม
แล้วไปเจอกันอีกทีตรงจุดที่ห้ามจอด
อืม
ส่วนสาเหตุที่ทหารต้องขึ้นไปบนรถด้วยเพราะว่ามันเคยมีกรณีแบบนี้ว่าบอกเดี๋ยวไปเจอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับขนส่งข้างหน้า
ค่ะ
ขับหนีไปเลย
อ๋อ คว้าออกไปเลยขับออกไป
ทหารก็เลยต้องใช้วิธีว่าขึ้นไปนั่งด้วยกันที่จะหนีไปแต่ปรากฏไปมีการโต้เถียงกันแบบนี้
กันหนีค่ะ อืม
ลองฟังเสียงทางผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสองนะครับ
จุดนัดหมายจริงๆเนี่ยพี่เขานัดหมายให้จุดเป็นจุดที่สามารถรับผู้โดยสารได้ถูกต้องอยู่แล้วครับแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยเกิดการคลาดเคลื่อนเนี่ยคือมาช้ากว่านิดนึงก็เลยทำให้พี่เขาเนี่ยเลยไปแล้วเห็นน้องเขากำลังวิ่งเข้ามาก็เลยก็เลยไปกีดขวางการจราจรครับซึ่งก็เลยทำให้ผิดข้อตกลงนะครับที่บริเวณพื้นที่หน้าเมเจอร์เนี่ยเราจะเป็นพื้นที่ที่ห้ามจอดเนื่องจากว่าการจราจรมันคับคั่งเหลือเกินครับ ส่วนผู้ที่จะจอดจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีพื้นที่จอดรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งซึ่งข้อผิดพลาดตรงนี้ทางพี่เขาก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้น้องทหารเนี่ยก็เข้ามาเรียกว่ากวดขันนะครับทำให้ให้ให้ขยับรถไปหรือหรือไปพบเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ขนส่งนะครับ
จุดที่ผู้โดยสารเขาเรียก แกร็บ จริงๆเนี่ยอยู่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาแล้วไม่มาแท็กซี่เขาก็เลยเลื่อนมาแล้วก็มาเจอกันอีกทีที่ห้างเมเจอร์รังสิตซึ่งเคลื่อนออกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ทางทหารเขายืนยันว่าเมเจอร์รังสิตเนี่ยจอดไม่ได้เขาก็เลยไปจับแล้วก็ลักษณะขึ้นไปบนรถด้วยแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเหมือนกับตอนอยู่บนรถมีลักษณะกระทบกระทั่งกันทางฝั่งแท็กซี่เขาอ้างว่าลักษณะเหมือนเงื้อหมัดจะต่อยเขา
อืม
ฝั่งนี้เขาก็มีการชี้แจงนะฮะลองฟังเพิ่มเติมประเด็นนี้ครับ
ชุลมุนอยู่ตรงนั้นเองครับก็ทางน้องเขาเนี่ยเขาก็กำลังส่ง ไลน์กลับมาที่บก.ควบคุมนะครับว่ามีการ กระทำความผิดของใครยังไงนะครับเพื่อ record เอาไว้นะครับปรากฏว่า ทางเจ้าทางที่คนขับก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายใกล้ๆดังคลิปนะครับน้องเขาก็หันมาด้วยความตกใจด้วยนะครับก็ปัดป้องไปโดยที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายร่างกายอะไรกันเลยนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ผมได้บอกแล้วว่าน้องอันนี้ก็ต้องใจเย็นในการที่เป็นทหารเนี่ยทำงานกับพลเรือนยังไงก็ต้องอดทนยิ้มยิ้มสู้ไว้ก่อนนะครับการหันมาแล้วตกใจแล้วปัดป้องเนี่ยก็ได้ให้ขอโทษนะครับซึ่งน้องก็ได้ขอโทษกันไปแล้วซึ่งจะขอโทษที่ให้อีกครั้งหนึ่งก็ย่อมได้นะครับ ซึ่งซึ่งเราเองก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาเลยกับเรื่องที่ที่ใครจะมาถ่ายรูปหรืออย่างไรนะครับก็ก็เป็นความตกใจ
ด้านหนึ่งต้องชมท่านผู้บังคับบัญชาฮะท่านใจเย็นมากแล้วก็พยายามจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะและท่านย้ำว่าสามารถถ่ายภาพทหารเวลาปฏิบัติหน้าที่ได้ทหารเองทำงานกับประชาชนก็ต้องใจเย็นและย้ำว่ากรณีนี้คือแท็กซี่ไปจอดในจุดที่ห้ามจอด
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกรณีว่าเรียกผ่านแกร็บแท็กซี่แล้วผิด
เป็น Grab อืม
เป็นความเข้าใจไม่ตรงกัน
ค่ะ
ย้ำอีกทีว่า เรื่องประมาณนี้นะฮะ
อืม